นี่ดูดิมด จากที่โอ่งน้ำนะ แบบดูดิพ่นไปนะ เอาอีเนี่ยแหละคู่มหัศจรรย์เนี่ยพ่นดูดีเขียว เขียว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  แล้วก็อันนี้ก็คือ อ่า กล้วยไม้เนี่ยนะคะ อันนี้ต้องอีก เดี๋ยวไว้ค่อยตัด เนี่ยค่ะ เขาแตกขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือแตกใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ คือแตกใหม่กล้วยไม้ เนี่ย แตกใหม่ เนี่ยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน อันไหนอะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยแตกใหม่ แล้วก็มีอีก เนี่ยค่ะ แตกใหม่ เนี่ยแตกใหม่แตกใหม่หมดเลย แคทลียา แต่นี่ดูดิ กระเช้าสีดาเนี่ยงามมาก อ๋อเราจะให้ดู นี่ค่ะ มะกรูดต้นนี้นะคะ คือเขาไม่รอดแล้วอ่ะ คืออยู่อย่างเงี้ย อยู่แบบอย่างนี้เลยค่ะ อยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ ไม่มีแตก แต่ตอนนี้ตั้งแต่ที่พ่นนะคะ เขาก็เริ่มแตกนะคะ มีใบ แล้วเนี่ยมีใบแตกขึ้นมา เนี่ยค่ะ มีใบ ตอนแรกจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เป็นกิ่งเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่ฟื้น ยังไงก็ไม่โต พอพ่นเข้าไปใบเป็นอย่างนี้เลย แตกขึ้นมา